ทองวันศุกร์นะฮะที่ 4 นะวันนี้มีข่าว Non-Farm นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ถ้าเกิดมองจากเทรนด์นะก็ยังขึ้นต่อนะครับ เมื่อวานก็มีการ ย่อนะครับย่อลึกหน่อยนะฮะ ย่อมาโซนแนวรับของ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีการ sideway นิดหน่อย แล้วก็เด้งขึ้นเลยนะครับ วันนี้ก็มองว่าเน้น buy นะครับ โดยที่ย่อเหมือนเดิมนะครับ อาจจะย่อมาโทนนี้ถ้าเกิดย่อลึกนะครับ แล้วเด้งขึ้นนะครับ โดยที่มี trend line ตรงนี้เป็นตัว กันอยู่นะครับสำหรับขาขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะทะลุนะวันนี้ Non-Farm ส่วนใหญ่จะ ตัดสินเทรนด์นะครับ แล้วเทรนด์ใหญ่เป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ เทรนด์ย่อยก็ต้องเป็นขาขึ้นไปด้วยนะครับ โดยที่ เรามาตี trend line แบบนี้กันข้างบนเนาะ เนี่ยเป็น trend line ที่มันยังไม่ผ่านนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ วันนี้ถ้าเกิดทะลุนะ แต่ถ้าเกิดไม่ขึ้นนะครับ ก็อาจจะ sideway แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยขึ้นนะครับ แต่วันนี้มีข่าว Non-Farm น่าจะทะลุเลยนะครับ เน้น buy